กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพจผู้ติดตามช่องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับคลิปการเกษตรสาระดีๆ ฝากพี่ตอนน้องวันนี้เขามาตะลุยตะลุยตะลุย <laughs> ฟาร์มงัวหรือว่าคอกงัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอม่วงสามสิบ มื้อนี้นะครับเฮานำพี่นำน้องมาเบิงวิธีการเลี้ยงฟาร์มงัวที่ใหญ่ที่สุดนี่แหละโดยเกษตรกร หนุ่มรุ่นใหม่ young smart farmer นะครับที่เพิ่นสนใจในการทำการเกษตรประเภทการเลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงงัวนี่แหละนะครับถือได้ว่าเป็น อี พี พิเศษอีก อี พี หนึ่งนะครับคือสิอยากเพิ่นเอ่อพ้อกับเพิ่นละเนาะถ้าสั่นพ้อกับเพิ่นเลยท่านแทนเอาเชิญครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวขออนุญาตแนะนำตัวแน่
อันผมชื่อแบงค์ครับ
แบงค์
ครับ คนบ้านสังมิงตำบลหนองเมือง
ขออนุญาตเรียกว่าแบงค์สั่งมิง
ก็ได้ครับ
เสี่ยแบงค์สั่งมิง
ครับครับได้ครับผมได้ครับ
อันฟาร์มนี่คอกนี่เฮามีชื่อบ่ครับ
อาร์ เอส บี Farm ครับ
อาร์ เอส บี Farm
เป็นชื่อของร้านตู้อยู่แล้ว อาร์ เอส บี Furniture แต่ว่าเรามาเฮ็ดงัวเราก็เอาชื่อเก่า
โอ้
เพราะว่าสัญลักษณ์สามตัวนี่มันมีความหมายในครอบครัวนะครับ
เออโอ้
ก็เลยก็เลยเป็นเอาดึงมาใส่ฟาร์มคือเก่า
หมายถึงว่าเฮาแต่แรกเริ่มเดิมที่นี่เฮาเฮ็ดร้านเฟอร์นิเจอร์
แม่นครับ
เฮาก็เลยมาขยายธุรกิจในในส่วนเออในในในกิจในส่วนของครอบครัวอีกประเภทหนึ่งก็คือการเฮ็ดเฮ็ดฟาร์มก็เลยเอาชื่อของอันนั้นมาเป็นชื่ออันนี้นำก็เป็นชื่อว่า
แม่นครับแม่น
S
อาร์ เอส บี ครับ
อาร์ เอส บี Farm โดยเสี่ยแบงค์
ครับ ครับผม
มื้อนี้สิมารบกวนพาพี่พาน้องเจาะลึกวิธีการเลี้ยงงัว
ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
ของของแบงค์นี่แหล้วเนาะของเสี่ยแบงค์นี่แหละว่าสิเออสิเป็นจั่งใด
ครับครับครับเอิ้นง่ายๆแบงก์ก็ได้ครับแบงก์ ครับครับ
หวงบ่
บ่บ่ครับบ่บ่บ่ เต็มที่นะครับ
รอพร้อมยังใจดีพร้อมบ่หวงเอ้าคันซั่นพร้อมแล้วไปเลยแทนแทน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนสิเข้าไปพ่อ <laughs> คอกพี่น้องคอก
เลือดนะจักหน่อยครับเลือด
โอ้มันต้องเลือดระบบเลือด
เลือดเลือดออกครับเลือดออก
คอกคอกนี่เขาเขาคือเฮ็ดดีแท้มันมันเฮ็ดจังใดนี่เสี่ยแบงค์
เพิ่น เพิ่นออกแบบครับพ่อพ่อเพิ่นออกแบบเสาให้เขาบล็อกแล้วก็เอาแป๊บ
อื ม
แป๊บให้มันเป็นหูไว้นะครับ
เป็นหู้
แล้วเขาก็สร้างเหล็กมาสอดใส่นะ
โอ้ยพี่น้องตั้งแต่อันย่างเขาคอกก็บ่ธรรมดาล่ะเป็นเป็นเสาปูนเนาะพ่อเพิ่นเพิ่นว่าพ่อเพิ่นออกแบบไว้ให้
ครับเสาปูน ครับ
เฮาเฮาเจาะแปะไว้ตรงกลาง
ครับเป็นบล็อกเฮ็ดเป็นบล็อกเป็นหูไว้
เป็นบล็อก แข็งแรงบ่
คิดว่ากะสิ
งัวตำนี่บ่โงยเนาะ
คิดว่าบ่โง่ยครับบ่โง่ยบ่โง่ยถ้าถ้าบ่รถหลุดโค้ง <laughs> รถหลุดโค้งสิโง่ย
โอ้ยแต่เอาซ่อนขนาดคอกก็บ่ธรรมดาแล้วอ้าวที่นี่พอพอเขามาแล้วกับเบิ่งอาณาบริเวณนะครับคอกของเพิ่นสังเกตว่าฝั่งหนึ่งเพิ่นอ่าในคอกนี่ที่เพิ่นล้อมไว้ทั้งเบิดนี่ฝั่งหนึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นโรงเรือนหรือว่าเป็นคอกให้งัวอยู่
ครับครับ ครับผม ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นอ่าลานโล่งๆสนามโล่งๆไว้เพื่อเพื่อหยังครับเสี่ยแบงค์
ให้มันได้ย่างออกกำลังกายครับ
อ๋อ
มื้อละจักถูกแดดจักชั่วโมงชั่วโมงเอาเข้านะครับ
หมายถึงว่าให้งัวนี่เฮามีพื้นที่ในการอ่าเดินออกกำลังกายย่างออกกำลังกาย
ย่างออกกำลังกายครับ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 
แล้วบาดนี้ในในการเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มนี่มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดจั่งใดครับนี่
เอ่อตอนน้อยๆผมตั้งแต่งัวหูขึ้นผมอายุสิบสามปีผมมักเลี้ยงงัวหู
อา โอ
เกี่ยวหญ้าพ่อเพิ่นก็ซื้อมาเลี้ยงนำครอบครัวนี่แหละครับบาดนี้มันก็กระแสมันลงเนาะมันลงแล้วเราก็เซาเลี้ยงไปดนบาดนี้พ่อเพิ่นก็ว่ามีนาหลายอยากมีพื้นที่ปลูกหญ้าก็เลยเลี้ยงงัวพอได้เอาขี้ใส่นาใส่หญ้าเพราะว่า
้ ครับ อืม อืม
บาดนี้เอาไปเอามาก็เลี้ยเลี้ยงแต่แบบงัวหลักจั่งซั้นครับสี่สี่ห้าหมื่นปีกาย
อืมๆ อืม
จั่งซี้งัวสี่หมื่นกว่าบาทไทยไทยกลางเนาะครับเนาะ
อืม อืมๆ
บาดนี้หลังๆมาช่วงหลังจากโควิดนี่มั้งว่างัวแนวนี่มันลูกผสม
กระแส
ราคามันขึ้นครับครับบาดนี้เจ้าของก็มักอยู่แล้ว
โอ
มัก้แล้วบาดนี้พ่อก็มักนำก็เลย
<laughs> มักนำกัน
ก็เลยได้กันเออ
<laughs>
ก็เลยลูกกับมีหมู่แหน่ปรึกษาเรื่องงัวแหน่แต่ว่าค่อยๆขยับครับค่อยๆขยับ
อืม ก็นี่ก็ก็คือแรงบันดาลใจเนาะว่าว่าเป็นหยังคือเฮ็ดก็คือหนึ่งล่ะความพร้อมของครอบครัว
แม่นครับแม่นๆ ครับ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 
มีความคิดเห็นที่ตรงกันมีความชอบที่คือกัน
ครับครับแม่น แม่นแม่นครับ
ศึกษาแนวทางวิธีการเฮ็ด
ครับ
บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอาโลดโตโลเตเลเฮ็ดเอาโลดก็บ่แม่นติ
<laughs> ครับครับครับ
<laughs> แล้วแล้วคอกของเรานี่ตั้งอยู่ไสเกาะ
บ้านสังมิงครับ
บ้านสังมิงตำบล
หนองเมือง
หนองเมืองอำเภอ
อำเภอม่วงสามสิบครับ
ครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ม่วง ครับผมครับ
ในการเลี้ยงอ่างัวของเรานี่เป็นเป็นการเลี้ยงในลักษณะใด
เลี้ยงก็คือเลี้ยงบ้านๆครับแต่ว่าแต่ว่าเราสิมีหญ้ามีเฟืองมีหัวอาหารให้ให้ส่ำๆฟาร์ม
อืม
แต่ว่าเราให้แบบมีเวลาให้มีผู้มีลุงกับป้าเพิ่นให้
มีการดูแล
ดูแล
มีแหล่งอาหารมีการเตรียมเป็นลักษณะการเลี้ยงแบบต้นน้ำหรือเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เป็นเลี้ยงงัวงามสายประกวดอิหยังจั่งซี้อยู่บ่ครับเป็นเป็น
แม่นครับ บ่ครับเป็นเป็นเป็นเริ่มจากเลี้ยงเอาขี้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิเริ่มแล้วอาจสิเลี้ยงซื้อมาจั่งซี้
อืม
เอฟ หนึ่ง งูลูกผสมงามๆอาจสิเป็นแม่บล็อกในอนาคตแล้วก็อาจสิเป็นต้นน้ำกระจายขายก็ได้
อาๆ อ๋อ คือคือตอนนี้เราก็คิดไว้หลายๆแนวทาง
คิดคิดไว้ครับคิดไว้ครับ
หลายๆแนวทางอาจจะเป็นแม่บล็อกก็ได้เป็นต้นน้ำก็ได้
แม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ชัดเจนแต่ว่าในอนาคตเราก็มีแปลนมีแผนอยู่แล้วโอ
ตาม มีมีครับมีครับ
้
คือจั่งฟาร์มก็สิไปจดอ่าเป็นอันนั้นอยู่เขาเอิ้นว่าจดอิหยัง
จดเอฟ
บ่จดจดทะเบียนฟาร์มสมาคมครับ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 
โอ้จดสมาคมจดเอฟว่าซั่นข้อย
<laughs> งัวนี่ก็อาจสิมีถ้าเราจดสมาคมแล้วเราสิตีตีเป็นตาเจ้าของคือจั่ง อาร์ เอส บี แล้วก็มาตีตาคือฟาร์มอื่น
อ๋อตียี่ห้อ
แม่นๆครับ
ออกยี่อ้าวคือแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรา
อนาคต จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้น
ป๊าดขนาดจุดเริ่มต้นนี่มีงัวจักตัวรวมทั้งเบิดนี่เสี่ยแบงค์
ตัวนี้เหลืออยู่แปดครับคอก
เหลืออยู่แปด
คอกว่างไปสองแล้วเพิ่นขายออกหาเขาบ่ได้
อันบาดนี้พาเบิ่งแหน่แต่ละตัวนี่ทั้งแปดตัวนี่แม่น
แต่ละตัวนะครับเนาะ มันสิ
เอาตัวแรก
ทางในนี่สิแม่ท้องก็เลยบ่ได้ปล่อยออกคือซุ่มนี่นะครับเป็น้แม่ท้องเบิด
โอ เอานำมาพี่น้องนำมานำมา
ครับครับปล่อยออกบ่ได้ย่านเพิ่นไปส้นกันแล้วมัน
โอ้
มันทงมันแทงย่านเป็นจังซั่นน่ะนะครับ
ครับอันนี้เป็นแม่ท้องพันธุ์หยังนี่
ตัวนี้ก็สิเป็นไทยกระโดดสิไปหากลางบ่ครับ
โอ
แม่น้บ่
เพศเมียเนาะ
แม่นครับ
มีมีหยังอยู่ในท้องแล้วบ่นี่
ซี วาย ครับ
ซี วายจักเดือนผ่านรอบแล้วบ่
ผ่านผ่าน ผ่านรอบสองล่ะ
ผ่านรอบสองส่วนสูงนี่ประมาณเท่าใดฮึ
คิด ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
สามสิบแปดบวกพุ่นล่ะ
อืมมีชื่อบ่นี่บ่ทันได้ตั้งชื่อบ่
บ่ทันตั้ง บ่ <laughs> เคยตั้งครับ
อันประมาณร้อยสามสิบแปดบวกลบเนาะ
ประมาณนะครับ
มีซี วายอยู่ในในท้อง
อยู่ในท้องครับ
สามเดือนแล้ว
บ่สมถ้าแม่นนับเดือนก็สิเข้าสองเดือน
สองเดือนกว่าแต่ว่าติดแล้วแน่นอน
แต่ว่าก็จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าครับแต่ว่าก็บ่ได้รับประกันว่าเพราะว่าเราบ่ทันได้จกได้มันตั้งแต่สอง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
สองสามเดือนเนาะจังสิจกได้นะครับ
โอ้อ่าคันฮ้องค่าดองอยู่บ่นี่
ห้องห้องครับห้อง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 
ว้ายพี่น้องแฟนเพจอันลูกสาวเพิ่นเพิ่นฮ้องค่าดองเอาเสี่ยแบงค์ฮ้องค่าดองเท่าใดนี่
ห้องสี่สิบแปดต่อรองได้ครับ
สี่สิบแปดนี่คือหยังฮึ
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดพันบาทสำหรับแม่นี่เนาะ
ครับ
คันพี่น้องแฟนเพจผู้ใดสนใจกะจังโทรหาเพิ่นเด้อเอาว่ามันหลายเอาไปโตต่อไปแท้ๆนำมา
ครับครับครับ อยากเอาอยากเอาออกมาโซ่อยู่ครับแต่ว่ามันหลายตัวยันยันมันตื่นคนแล้วมันสิ
โอ้นี่ โอ้ย้านมันตื่นผู้เว้าย้านตื่นผู้ย้านตื่นพิธีกรเอาโตต่อไปนี่เป็นเป็นหยังครับนี่
เดือน ครับครับครับ ตัวนี้กับแม่สาวแรกครับสมบักปีศาจแดงได้สี่เดือน
โอ
มีใบมีหลอด
้ มีใบมีหลอดเออตัวนั้นมีใบมีหลอดบ่ตัวเก่าโอ้มีมีใบมีหลอดเบิดเนาะ
แม่นครับ มีครับมีครับ ครับตัวเก่าตัวนั้นสี่วายครับ
ตัวนี้ปีศาจแดงในท้องสี่เดือนแล้วส่วนสูงนี่ประมาณเท่าใดฮึ
สี่เดือนครับ ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบอายุจักขวบแล้วนี่
แม่นครับถ่าย ประมาณยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือนประมาณปีกว่าเนาะ
ครับปีปีปีนิดๆปีนิดๆครับ
อืมปีนิดๆอาหารเนี่ยเออสังเกตเพิ่นกำลังกินอาหารนี่อาหารนี่ฟาร์มของเฮานี่เฮาก็มีการปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าครับ
ปลูกหญ้าพันธุ์อิหยังเนี่ยที่เฮาปลูก
กินนี่บ่ครับ
กินนี่
แม่นครับ
อยู่อยู่ข้างๆกันนี่บ่ครับ
แม่นครับนั่นแหละครับแล้วก็วิสวนไปอีกอยู่หันประมาณไร่กว่า
อ๋อ
หญ้าจะเพียงพอเลย
นี่นี่ นี่คือปัจจัยหลักในการเลี้ยงงัวอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง
ครับครับ
ในการเลี้ยงงัวนี่แหล่งอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในอ่าอิหยังเกาะเอสอิหยังเกาะโอ้ยหลง
อาร์ เอส บี ครับ
อาร์ เอส บี <laughs> ก็เสียแบ่งเพิ่นก็จะปลูกหญ้าไว้ประมาณจักไร่เกาะ
รวมๆเบิดทุกหม่องนี่น่าสิสองเกือบสามไร่ครับ
เกือบสามไร่นะครับพ่อว่าสำหรับเป็นอาหารให้ให้ให้งัวในฟาร์มเฮาเนี่ย
ว่าถ้าตอนนี้นี่เหลือเลยครับเหลือเลยเพราะว่างัวเฮายังยังยังกินยังกินยังยังเหลือเลยล่ะ
อืม เราเราบานนอกจากหญ้านี่เฮามีอย่างอื่นให้บ่เป็นหัวอาหารเป็นฟางแห้งจังซี่
มีครับมีครับมีฟางกะมีโกดังอยู่ในบ้านอีก
โอ
น่าจะพันกว่าก้อนครับอัดไว้ในในในหน้าเจ้าของ
้ เนี่ย แต่ออนซ่อนพี่น้อง
ครับ
ครอบคลุมอีหลีแล้วบานนี่การให้อาหารเฮาให้จักเวลาเสียแบง
หัวอาหารนี่ผมก็เป็นรับของลูกน้ำมาขายเป็นตัวแทนอำเภอเมืองนำครับ
<laughs> นี่บ่เกี่ยวกับสองเด้อ
<laughs> บ่บ่หมายถึงว่าที่แรกซื้อซื้อมาใส่ละบาทนี่พี่น้องเพิ่นมาเห็นว่างัวคือแดงดีก็เลยรับจำนวนหลายก็บ่ว่ามาขายเปิดตัวแทนหรอกครับเฮาเอามาจำนวนหลายพี่น้องก็มาขอแบ่งปัน
อืม อืม อันนี้คือเทคนิคอาหารของเพิ่นส่องถามเพิ่นก็เลยตอบซื่อๆเด้อบ่ได้โฆษณา <laughs> เออเฮาให้อาหารเป็นหญ้าเป็นหยังมื้อละจักเทื่อ
<laughs> บ่ได้โฆษณาให้ไผบ่ได้ว่า หญ้านี่สิเช้าแลงครับ
เช้าแลงเช้านี่จักโมง
สอง สองโมงเช้ากินกินอาหารแล้ว
ประมาณแปดโมงเช้า
อาหารนี่มือละโอห้ามมือละโอผสมผสมกันให้คู่โตนะครับ
ห้ามมื้อละโอโอคือหยังฮึ
ขัน
โอขันโอ้ยพี่น้อง
ขันขันบ้านเฮาขันตักน้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
เออเออเอาเอาโอ
บ้านนี้บ้านนี้กะ
ขัน ยามมื้อแลงจักโมง
นี่มื้อแลงกับสี่โมงครับสี่ห้าโมงแลง
สี่โมงเพิ่นให้อาหารมื้อละสองเทื่อเช้ากับแลงเช้าแปดโมงแลงสี่โมงนะครับก็เป็นหญ้าเป็นอาหาร
ครับ ยำยำ ยำมื้อแลงเบิดอีกแล้วเอาถิ่มเฟืองไว้ให้มันกินเหรียญยามกลางคืนอีก
อืมกลางคืนก็เอาเฟืองไว้ให้เพิ่น
เฟืองไว้ให้
ไว้ให้เพิ่นยำเป็นอาหารว่างกลางคืน
แม่นครับแม่นครับ
อ้าวตัวนี้อย่างที่ได้แนะนำไปในเบื้องต้น
ตัวนี้
ปีศาจแดงอยู่ทั้งในท้อง
ตัวนี้แม่นแม่นครับตัวนี้เปิด
แม่นบ่ฮึ อายุยี่สิบสองเดือนห้องค่าดองอยู่บ่เปิดเท่าใด
ห้องอยู่ครับตัวนี้เปิดไป
โอ้ยกินเลี้ยงง่ายเนาะ
ตัวนี้เก้าเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาท
ต่อรองได้ครับ <laughs> ต่อรองได้
<laughs> พี่น้องตัวนี้เพิ่นเปิดราคาอยู่เสียแบงเพิ่นว่าเก้าหมื่นบาทต่อรองได้เนาะ
ครับครับต่อรองได้
เอา ว่ากันไปพ
ครับครับ
ี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมา
ครับ
เอาต่อไปโอ้ยมันสิส้นมานี่
บ่เป็นหยังครับ
เอาเอา
ตัวนี้อ่ะมาสิตัวนี้
เอาเอาจะดึงเพิ่นจะดึงเพิ่น
ตัวนี้กับแม่สาวครับ
โอ้ตัวนี้พันหยังครับนี่แดงองตรงเลย
ตัวนี้ก็สิลูกผสมนี่แหละครับลูกผสมครับ
เป็นเพศเมียเนาะ
เพศเมียครับ
มีหยังในท้องหรอบัดนี้
เพิ่งผสมได้สิบมือครับผสม เอส เค ห้าสองศูนย์
ผสมเอเคห้าสองศูนย์ได้สิบวันยังไม่ได้ผ่านรอบเนาะ
ครับ แม่นครับบ่ยังผ่านรอบ
ส้นสูงเท่าไหร่ฮึ
ร้อยห้าสิบห้าได้ครับตัวนี้สูงครับสูงเปรียบเทียบผมร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบสูง งาม
ห้าสิบบวกประมาณนะครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบ อืม ฮ้องราคาบ่
ใหญ่ครับตัว
เปิดค่าดองบ่นี่
ตัวนี้ก็เปิดไว้ประมาณเกือบเก้าสิบครับ เกือบเก้าหมื่น
ประมาณ เอาเอาเก้าหมื่นต่อ
ประมาณนะต่อรองได้ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ อ๋อ งามตัวนี้ถือ
เบ้าไปให้ต่อครับเบ้าไปให้ต่อ
เอาโตต่อไปเสี่ยแบงค์โอ้ยงัวหลายคัก
ต่อได้ ตัวนี้เห็นไหมเห็นนะพี่นะครับเนาะ
เอาอย่าดึงเพิ่นอย่าดึงเพิ่นบ่ต้องบ่ต้องเอาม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 า
ว่าเป็นยังนะครับ ตัวนี้ตัวนี้งัวสิบสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนหัวโลนธรรมศาสตร์
เป็น เป็นเพศหยังเพศเมีย
เพศเมียครับหัวโลนธรรมศาสตร์
หัวโลนธรรมชาติ
แม่นครับบ่บ่ได้กุดเขาอะนะครับ
โอ
เป็นเป็นเป็น้งัวเลือดสูงเหรอครับบ่ได้กุด
โลนธรรมชาติบ่ได้กุดเขาเป็นงัวเลือดสูงพันธุ์หยังฮึ
ครับ แม่นครับ มันก็สิเป็นลูกผสมบราห์มันนั่นแหละครับแต่
ลูกผสม ลูกผสมบราห์มันเนาะ
ครับครับ
ในในท้องมีหยังล่ะบ่เนี่ย
บ่ครับงัวสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนยังเป็นแม่สาวอยู่
งัวงัวน้อยงัวน้อยครับ
อู้งามคักโอ้ยอย่าดึงเพิ่นอย่าดึงเพิ่นบ่ต้องดึงบ่ต้องดึงบ่ต้องดึงเอ้ย
โซ่หุ่นแหน่จักหน่อยครับ
งามคักเลี้ยงง่ายเนาะดื้ออยู่บ่ตัวนี้
งามครับ เลี้ยงง่ายครับบ่บ่ครับบ่ดื้อจักโต
ถ้าถ้างัวเลือดสูงส่วนมากจะงามเนาะ
มักลูบพู้นล่ะครับ
โอ้เปิดค่าดองบ่ตัวนี้
เปิดอยู่ครับ
อ้าวเปิดอยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้าว่าไปกันน่ะ
ตัวนี้เปิดแบบแปดหมื่นสองครับต่อรองได้
แปดสิบสอง
ถ้าผู้มัก
งามคักพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกนี่สิได้อยู่แล้วครับเลือด
อืมเส้นทางเพิ่นย่างยังยาวไกลเนาะ
ยาวไก่ครับยาวไก่
เอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอก
งัวน้อยครับ
อืมอ้าวอ้าวตัวนี้เพิ่นฮ้องแปดหมื่นสองค่าดองเพิ่นสำหรับพี่น้องแฟนเพจผู้ใดติดตามอยู่กะสนใจกะเบิ่งอ้าวตัวต่อไป
ครับ ครับผม
<laughs> ผู้ผู้จัดการเพิ่น
ตัวนี้เปิดอยู่บ่นี่
โอ้ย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  <laughs> เอาตัวต่อไปโอ้ผุนอยู่ทางในผุนเพิ่นบ่อยากเอาออกมาเบิดเพิ่นว่ามันสิมีตัวหนึ่งตื่นหมู่มันสิอันตื่นกันว่าซั่น
มันสิตื่นกันครับ ตัวนี้ก็เปิดครับตัวนี้
ตัวทางในผุนบัดนี้
งัวลูกคอกครับสีออกจำปา
ใส่ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวทางในผุนเนาะ
แม่นครับ
โอ้อายุจักปีแล้วครับนั่น
ตัวนี้สองปีครับ
สองปีไม่ยังในท้องหรอบ่
เอ่อซี่ว่ายสี่เดือนครับมีใบมีหลอด
ซี่ว่ายได้สี่เดือนมีใบมีหลอด
ครับผม
ส่วนสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
แม่นครับครับผม
ซี่ว่ายในท้อง
ครับผม
ได้สี่เดือนตัวนี้ก็งามได้พี่น้องเมืองแน่เป็นตาโห
ครับเป็น โครงสร้างดีแต่สีหันบ่ปานใดครับแต่ว่าลูกมันนี่คิดว่าสิ
<laughs> สีทรงลูกงาม
สีทรงสีสีสีเพราะมันเป็นงัวโบดครับขอบหูดำน่ะนะ
โอ้
งัวขอบหูดำมันสิทรงลูกแดงอยู่ผมว่า
งัวโบด แม่นบ่
ครับครับโค้งซื้อเอาโครงสร้างแม่มัน
เอ้า สูง
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับผม
ฮ้องค่าดองเท่าใดก็
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้พ่อว่าบางหันนี่ห้องอาจสิเกินอยู่แต่ว่าก็ถ้าอยากเลี้ยงไปเบิ่งลูกห้องไว้เจ็ดหมื่นเก้าว่าซั่นครับต่อรองได้ต่อรองได้ต่อรองได้
อืม เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องตัวนี้เพิ่นก็เปิดอยู่แต่ว่าคาดว่าสิส่งลูกงาม
ครับครับ ห้อง ครับครับครับ
เพราะว่าทรงเพิ่นนี่งาม
ครับครับครับ
กินกะเก่งเลี้ยงกะง่าย
กินอันนี้ยา ยาน่าจะของตัดออกจากเขานะครับ
โอ
หญ้าหญ้าที่เขาเขาบ่เกิดแล้วเขาตัดให้หญ้ามันโป่งใหม่
อืมอืม
กินหญ้าคิ้วมันก็ก็ยังกินดี เพราะว่าเพิ่น
ครับ เออสังเกตเบิ่งอันคอกของของเพิ่นนี่เพิ่นก็จะติดไฟไว้เป็นสีหลอดสีเหลืองเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อในการป้องกันหยังครับนี่
ก็เพิ่นว่ากันยุงแต่ว่าก็บ่ผมคิดว่ามันก็สิส่ำครับก็สิบ่สู้ผ้าแยงนำบ้านเฮาดอก
ประโยชน์หยัง
<laughs> เพิ่นว่ากันยุงอยู่แต่ว่าก็สิบ่สู้เฮาดังไฟกับ
อ๋อ
เอาผ้าแยงลงดีกว่า
เออๆดังไฟควนอูโทษๆ <laughs> คือสมัยเรานอนนาแต่เป็นเด็กน้อยติ
ดีกว่า ครับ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 
เพิ่นก็ติดหลอดไฟสีเหลืองไว้กันยุงนะครับ อาจจะกันได้อยู่แต่บ่
แม่นครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ช่วยกันหลายๆทางไป
แม่นครับ ซอยๆครับ
ข้างหลังเพิ่นก็จะมีผ้าสีเขียวผ้าผ้าพะแยงเนาะ
ผ้าแพแยงบ้านเฮาครับ
เออแต่ว่าคอกนี่ได้เอาเกลือแร่ให้งัวเลียบ่
ให้อยู่ครับให้อยู่ครับนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจสิเบิดครับสิเบิด้บ่ให้
โอ อาจสิเบิด
ครับ
คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตมานะครับ ว่าแต่ละคอกที่เราได้ไปอ่าเปิดเอ่อได้ไปเยี่ยมไปชมนี่ล่ะ เพิ่นก็สิเอาก้อนของเกลือแร่นี่แขวนหรือห้อยไว้ในคอกเพื่อให้งัว
แม่นแม่นครับ
อ่าเลียเพื่อเป็นการเสริมอาหาร
ครับผม แม่นครับ
คันเป็นคนก็เป็นการให้วิตามินเนาะ
ครับครับเป็นเกลือ
แต่ว่าเสียนี่ที่ไอ
เกลือแร่บ่ฮึเป็นเกลือแร่ไปมาประมาณนั่นล่ะครับ
เออเขาเอิ้นเกลือแร่ ห้อยออนโต๊ะในเต้นอ้าว
ครับ
ตัวต่อไปยังตัวใดอีกบาดนี่
ตัวนี้ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้ก็สาวสิบ
<laughs>
สิบสี่เดือนครับ
ตัวนี้อายุสิบสี่เดือน
งัว เอฟ หนึ่ง
อ๋อยังเป็นเป็นงัว เอฟ หนึ่ง มีมีหยังในท้องหรอบ่
บ่ครับงัวน้อย
งัวน้อยสิบสี่เดือนโอ้
มีใบจดเรียบแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้กันสิบสี่เดือนยังเป็นงัวน้อยเนาะ
งัวน้อยครับ <laughs> ถ้าถ้างัวสมต้องยี่สิบประมาณสิบแปดยี่สิบเดือนครับ
<laughs> เออต้องยี่สิบ
สมได้
โอ้เอาผู้ผู้ถามก็บ่น่าถามเลยเนาะ <laughs> ตัวนี้นะครับเด็กสิบสี่อายุสิบสี่เดือน
ฮู้ครับฮู้ฮู้ฮู้ทุกตัว ครับ เป็นงัวจด F
เป็นงัวจด F
ครับผม เอฟ หนึ่ง
จดจด F นี่คือหยังฮึ
F F อ่าเคลื่อนว่าคล้ายๆว่าเขาสิพัฒนาพันธุ์นะครับ จด เอฟหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าลูกตัวต่อไปเป็น เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่
อืม
ค่อยๆขยับ เอฟห้า
อืมอืม
บอกเขาว่าเป็นเลือดร้อยผมก็ได้ยินเขาเว้าแต่ว่าเจ้าของก็
โอ้
ก็เขาต้องเอาเริ่มเลี้ยง
ลำดับขั้นในการจดให้มันเป็นเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
ครับ
<laughs> มีห้าขั้นเนาะ
แม่นแม่นครับ
อันนี้เขาก็ได้ เอฟ หนึ่ง
ครับ
เอฟ สอง เอฟ สาม คนจนครบห้าก็จะได้เป็นเลือดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้พี่น้อง
เป็นเลือดร้อย ครับผม
ความรู้อีกแล้ว
ครับครับ
ตัวนี้ ส่วนสูงเท่าไหร่เงี้ยนี่
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบ
แม่นครับ
พ่อเพิ่นผู้ใดลูกสาวไผนี่
บิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์โอ้ก็เคยได้ยินเด้นี่เนาะ
ครับผม ครับ
เป็นเป็น
งัว
ดังคือกันแม่นบ่
ดังอยู่ครับ เป็นงัวโค้งสร้างสิให้ลูกตัวใหญ่โค้งสร้างให้ญ่
โอ อันนี้เพิ่นเป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์
ครับผม
อายุสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ส่วนสูงร้อยสี่สิบ
สี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าน่าจะถึงครับ
บวกลบ เป็นงัวจด F เฮาก็ได้ เอฟ หนึ่ง
ครับ
ห้องค่าดองอยู่บ่
ห้องครับห้องตัวนี้
<laughs>
<laughs> ห้องคุณโต
ห้องห้อง
มาแบ่งปันเอาโลด
อ้าวผู้น้อยผู้ใดสนใจให้เพิ่นมาให้มาปั่นเอาไปเลี้ยงซอยว่าซั่นเพิ่นสิห้องค่าดองสุดๆตัวนี้ห้องค่าดองเท่าใด
ตัวนี้ห้องแสนเอ็ดครับบ่แพง
โอ
บ่หลาย้บ่หลายมาต่อเอามาต่อเอา
ยบ่แพง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
สำหรับตัวนี้
ครับครับ
แต่ว่าสังเกตว่าเฮาบ่ได้ตั้งชื่อเนาะ
แม่นครับตัวนี้ผมก็เอิ้นอีศูนย์สองประมาณนี้โลด <laughs> ตัวนั้นก็อีอีน้อยไปซั่นนะครับเอิ้นไปโลด
โอ้ คันพี่น้องผู้ใดสนใจก็จังถามเพิ่นว่าตัวนั้นตัวนี้เอาเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งชื่อตัวนี้ก็แสนเอ็ด
ครับครับ ครับ ครับผม
บิ๊กบุรีรัมย์สิบสี่เดือนอ้าวตัวต่อไปงัวหลายคักพี่น้องมื้อนี้โอ้ย
นี่งัวน้อยครับ
เอานี่ตัวตัวนี้งัวน้อยเป็นเพศเมีย
เพศเมียครับ
เพิ่นกำลังเฮ็ดเขาบ่
ครับ
อ๋อเป็นพันธุ์หยังนี่
ลูกผสมนี่แหละครับงัวกลางเฮางัวงัวไทยกลางเฮาผสมมาพอดีให้ลูก
งัว อืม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 
เลือดสิสูงแน่ ตัวนี้ก็สามารถจดเอฟตีเบอร์ได้คือกัน
โอ
นี่ครับตัวนี้
้ อนาคตยังยาวไกลแต่ว่าก็งามเนาะ
ครับผม ครับงัวแปดเดือนครับ
แปดเดือนส่วนสูงก็สิประมาณ
ร้อยร้อยสิบแปดสิบเก้าประมาณนี้ครับ
เขาถามหาพ่อเพิ่นบ่ได้เนาะ
พอเพิ่นนี่มีใบครับลูกของแจ็คพอตร้อยล้าน
ฮะแจ็คพอตร้อยล้าน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้า
แม่นครับนี่แหละครับผลงานของแจ็คพอต งัวแปดเดือน
คันบ่มาคอกเสี่ยแบงก์ก็บ่ฮู้ได้ว่ามันพันงัวมีหยังแหน่อันนี้แจ็คพอตร้อยล้าน
ลูกพ่อเพิ่นครับ
พ่อเพิ่นเนาะ
พ่อเพิ่นน่ะลูก
อันนี้เป็นลูกของเพิ่นโอ้ <laughs> เอ้าตัวนี้ก็งามพี่น้อง
ลูกของลูกของแจ็คพอตครับ ครับ
อนาคตก็ยังยาวไกลสำหรับแฟนเพจผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เพิ่นฮ้องค่าดองคือกันเพิ่นว่าเอาว่ามา
ครับผม ห้องอยู่ครับ ตัวนี้ห้องไว้เจ็ดสิบ <laughs> ต่อรองได้ครับแม่นครับงวดแปดเดือน
<laughs> อันนี้เจ็ดสิบต่อรองได้นะครับ แปดเดือน
ครับ
อ้าว
อนาคตแม่บอกได้เลยตัวนี้
อนาคตแม่บอก
ครับผม
สวยงามเนาะ
ครับ
อ้าวตัวสุดท้ายเบิดแล้วบ่
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นสิเอาไว้เลี้ยง
โอ้ พูดผู้จัดการเพิ่น
เป็น <laughs> เป็นงัวลูกคอกพ่อเพิ่นตั้งแต่ปีกาย
อืมให้ให้เบิ่งแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับเบิงเบิงครับส้ม
ให้ให้เบิ่งได้แต่ว่าเพิ่นโอ้เป็นเป็นพันธุ์หยังครับนี่
ลูกไทยแม่เพิ่นน่ะก็ไทยกลางครับอันนั้นเอื้ออันนั้นเอื้อยเพิ่น
อืม โอ้อันนั้นเอื้อยอันนี้น้อง
เอื้อยแต่ว่าแม่เพิ่นขายไปแล้ววันอาทิตย์ก่อนพ่อเพิ่นก็เลยอยากเก็บตัวนี้ไว้เบิ่งแทนแม่มัน
อืม โอ
เบิ่ง้ว่าเพราะว่ามันมีซื้อมาที่แรกนั้นซื้องัวมาตัวเดียวครับ
ครับ
ตั้งแต่คอกนี่ตั้งแต่ปีกาย
ตำอิฐแรกเริ่มเดิมที่
คุโคมหนึ่งไหมกับตัวนั้นตั้งแต่สี่เดือนตัวนี้ได้สี่เดือนแม่เพิ่นท้องมามาสมเอาอยู่นี่
อืม โอ้
ก็มาออกเป็นตัวนี้บานที่นี่
มีมีประวัติมี
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
ความอ่า สัมพันธ์ทางจิตใจ
จิตใจครับแสนหนึ่งก็บ่ขายว่าซั่น
<laughs> เอา โอ้ยแสนหนึ่งกับบ่ขาย
<laughs>
<laughs> โอ้อ้าวบ่เป็นหยังพี่น้องสำหรับตัวนี้เพิ่นบ่เปิดเด้อ
ครับครับ เป็นเป็นทางจิตใจซื้อไปเบิ่งต่างหน้า
โอ้ บ้านขี่มันหลายๆนี่เฮาเอาไปใส่เสียแบง
ลงหน้าครับ
เอาไปลงหน้า
ลงหน้าครับ
หน้าไผ
หน้าเจ้าของ
หน้าเจ้าของเอ้าก็สิหลายแท้
หน้าอยู่นี่นี่มีสิบสี่ไร่ครับแล้วแล้วก็อื่นๆรวมๆก็สี่สิบกว่าไร่อยู่
อ๋อ เอาว่ากันไปเอาเว้านำคนโอ้ยเอา
<laughs>
พี่น้องเอาเบิ่งตาอ่อนซ้อนเดี๋ยวขออนุญาตพายางมาเบิ่งฟาร์มหญ้าจักหน่อยหนึ่ง
ครับครับครับ
เอ้าอิหยังละบาดนี่
อันนี้
ย่างมาแล้วมาพ้อคือสปอตไลท์อันย่ำแถวสนามฟุตบอลแท้
เสาสปอตไลท์ครับ
แม่นบ่ โอ้เสาสปอตไลท์
ครับผม อันเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นเอ่อ
โซลาร์เซลล์
โซครับโซโซลาร์ไลท์บ่เขาเอิ้นโซลาร์ไลท์ประมาณนั้นล่ะ
<laughs> เฮาเฮาเฮามาตั้งไว้เฮ็ดหยังนี่
ยามกลางคืนก็พอได้เป็นพื้นที่ให้มีแสงสว่างหามีคนมาส้มงัวบ่บอกเฮายามกลางคืน
อ๋อ โอ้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 เอาไว้ให้มันห่วงพี่น้องโอ้ยเอาว่ากันไปเคยเห็นแต่นำสนามฟุตบอลนี่แหละเพิ่นเฮ็ดครบวงจรอีหลี
ครับ ครับครับ ครับ
เอาบัดนี้ <coughs> ทางนั้นเฮากับสิเฮ็ดหยังเกาะ
สิเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นคอกเก็บแกลบกับเก็บเฟืองครับ
โอ้สิเฮ็ดเป็นโรงเรือนเก็บแกบเก็บ
มี มีมีโกดังอยู่ข้างในแต่มันไกลกันก็เลยจะย้ายมันอยู่นี่เบิด
อ๋อ
ครับ
อันนี้เบิ่งแหน่คอกเพิ่นพี่น้องกว้างคักฟังทางพุ่นก็คือฟาร์มหญ้าเนาะ
แม่นครับ
เป็นเป็นพันธุ์กินนี่การให้น้ำก็ใช้ระบบสปริงเกอร์แม่นบ่
สปริงเกอร์ครับ
โอ้
คือตอนนี้ก็ตามอาศัยฝน <laughs> อาศัย
ผู้ผู้ใดเฮ็ดซอยแหน่อยู่นี่
ก็มีพ่อครับ พ่อเพิ่นสิออกแบบแล้วก็สิมีลูกน้องในร้านเฟอร์นิเจอร์เรา
อา
เวลาเราว่างจากขายตู้เราก็มาเฮ็ด
<laughs>
<laughs> บ่ได้ส่งของบ่ได้ขายตู้
บ่แม่นแต่มาขายตู้คันผู้ใดสิมาเป็นลูกน้องร้านเพิ่นนี่บ่แม่นแต่ขายตู้เด้อคันเวียกบ่มีเพิ่นก็ให้มาเฮ็ดงัวซอยเด้อ
บ่ว่าแต่งัวครับ เกี่ยวหญ้าดำนา
<laughs>
<laughs> ต้องรวมอยู่ในนี้เบิด จ้างจ่ายเทื่อเดียว
แต่อดซ่อนครับโอ้ยจะเป็นเป็นเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่เนาะครับที่ได้
ครับครับ
ที่ถือได้ว่าได้รับการสนับสนุนหรือว่าปลูกฝังมาจากอ่าผู้เป็นพ่อเนาะในการต่อยอดสืบต่ออ่าธุรกิจของครอบครัวนะครับมื้อนี้โอ้เพิ่นว่าอธิบายหัวอีกรอบนึงแน่ว่าซั่น
ครับผม ครับผมอะ
หัวนี่อ่าเป็นโครงสร้างในการเฮ็ดก็คือเสาเพิ่นก็คือเหล็กเอ่อเป็นเป็นปู
เสาครับ เสาแล้วก็มี
เป็นเสาปูน
เสาปูนแล้วก็เราให้เขาเฮ็ดบล็อกเป็นบล็อกแป๊บอยู่นี่เป็นรูสี่รูนะครับ เพื่อที่เราสิเอาเหล็กเหล็กตัวนี้สอดใส่
อืม
แล้วเราก็มาโปกปูนอัดอีกเทื่อ
เสาเสานี่เราสั่งรอเฉพาะบ่หรือว่าเรามาเจาะรูเอง
อ่าลังรอรอเฉพาะครับ
อ๋อ
เฉพาะเพราะว่าปกติก็สิเป็นเสาตันธรรมดาแบบเราล้อมน้ำบักจับจั่งซี้นะ
อาๆๆที่ที่เราไปซื้อนำร้านก่อสร้างทั่วไปมันก็จะเป็นเสาแบบบ่
ครับครับ สำเร็จตันมาเลย
บ่ตันเนาะเอ๊ยบ่มีรูเนาะมันตัน
บ่มีรูครับ
ทีนี้พอเราจะมาเฮ็ดคอกนี่เราก็จะมาเจาะรู
ครับ
เสาหน้ากว้างเท่าใดรึนี่
หน้าสี่บ่หน้าสี่ครับ
เสาหน้าสี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็จะมาเจาะรูอยู่โอ้ตัว
ครับ ตัวตัวเสาหลัก
ตัวตัวที่เป็นมุมเสานี่จะเป็นเสาหน้าห้า
ครับผม
เพราะว่ามันต้องรับน้ำหนักหลายอ๋อแสดงว่าคันเรามีจักมุมเราก็ต้องใช้เสาหน้าห้าสมมุติว่ามีเสาเอ่อมีมุมสี่มุมก็ใช้เสาหน้าห้าสี่ต้นจั่งซี้เนาะ
ครับผมครับ
เพื่อความแข็งแรงนอกนั้นก็จะเป็นเสาหน้าสี่
ครับ หน้าสี่ครับ
ก็มาเจาะรูแล้วก็ใช้เหล็กแป๊บเพื่อพี่น้องแฟนเพจผู้ใดอยากเฮ็ดคือเพิ่นนะครับก็
ครับ ครับ
ก็สามารถอ่านำไป ปรับใช้
ครับคิดว่าคิดว่าสวยงามแข็งแรงครับแต่ว่าต้นทุนถูก
<laughs> เพิ่นก็บ่หวง บ่บ่ โอ้นี่เพิ่นส
ตัวนี้ก็เปิดเปิดเลยครับนั่นแหละ
โอ้นั่นสังสังเกตว่าอันเหล็กตัวตัวฝั่งทางหนึ่งจะใหญ่กว่านะครับ
ครับ
เพื่อว่าเวลาเปิดนี่เหล็กตัวนี้เราก็จะได้เลื่อนเข้าไปสุดพุ่นน่ะอู้ยพ่อลงหัวดีอีหลีเดะ
ครับ <laughs> เปิดง่ายเก็บง่าย
เอาพี่น้อง ครับ เอ้าถ้าสมมุติว่าแฟนเพจเพิ่นเบิ่งแล้วนี่เพิ่นสนใจอยากมาดูงานวิธีการเลี้ยงงัวถึงคอกอันนั้นอันนี้นี่
ครับ ครับ
ยินดีบ่
ยินดีครับยินดีเลย
ยินดีต้อนรับ
ยินดีแม่นครับมาเลยครับ
<laughs> รวมถึงอ่าลูกสาวที่เปิดราคาไว้นี่ก็มาไถ่ถามข่าวกันได้
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
มีส่วนลดคันบอกว่ามาจากจูนอ่าช่องจูน ไลฟ์ เด้อนี่มีส่วนลดบ่
มีส่วนลดครับมีส่วนลดมีส่วนลด
<laughs> ลดเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง
พิเศษให้เลยบ่แม่นว่าแต่มีแต่งัวครับ
อืม
ตู้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างมาจากนี่ลดให้เบิด
<laughs> เพิ่นว่า
ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็มีครับผม
เพิ่นว่าคันมาแล้วบอกว่าเบิ่งจากช่องจูน ไลฟ์ เด้อเพิ่นมีส่วนลดพิเศษให้เด้อพี่น้อง <laughs> คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ช่องทางใดแหน่ครับ
ครับครับ ก็มีมีกำลังสร้างเพจครับแล้วก็เฟซกับเบอร์โทร
บ่
ครับผม
เฮาเฮามีเพจ เพจว่าชื่อว่าจั่งใดครับ
RSB Farm Ubon ครับ
RSB Farm Ubon
ครับผม
กำลังสร้างเพจเนาะ
ครับก็ได้
ก็
ก็เริ่มเขามีคนติดตามแล้ว
คาดว่าก็จะมีคนติดตามเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับผม
โอ้ก็ ขอให้ปังๆแล้วก็ ช่องทางอื่นล่ะครับ เฟซบุ๊ก
Facebook กะ
เอ่อ
อาร์ เอส บี Farm
เอ่อพิมพ์พิมพ์เป็น
แต่ พิมพ์เป็นตัว R ตัว S ตัว B แล้วก็ Farm
อ๋อ
ครับผม
LINE ล่ะ
ไลน์นี่
บ่มี
เอาเอาเอาเป็นเบอร์ดีกว่าเอาเป็นเบอร์เอาเบอร์โทรดีกว่าครับ
เอาเอาเป็นเบอร์โทรศัพท์อาๆเบอร์เบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดสี่ครับหกห้าสามห้าหกสองหกครับ
อีกอีกเทื่อหนึ่งครับ
ศูนย์แปดสี่หกห้าสามห้าหกสองหกครับ
เออแล้วบัดนี้พิกัดฟาร์มของเรานี่ตั้งอยู่
พิกัด บ้านสังมิงตำบลหนองเมืองครับอำเภอม่วงสามสิบ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากถามฮู้ว่ามันจะเป็นร้านเดียวกันถ้าคนในพื้นที่จะฮู้มากกว่าว่าเป็น
จังหวัดอุบล
อาร์ เอส บี ณรงค์เฟอร์นิเจอร์
อืมๆ
เพราะว่าหลักๆสิเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็
อืม
ฟาร์มงัวก็ติดกับร้านเฟอร์นิเจอร์เลย
คนในพื้นที่เพิ่นสิรู้ในนามของร้านณรงค์เฟอร์นิเจอร์
ครับผม ณรงค์เฟอร์นิเจอร์ครับผม
แต่ว่าคันมาคันถามหาณรงค์เฟอร์นิเจอร์ก็มาฮอดฟาร์มนี่ได้คือกัน
ฮอดฟาร์มอาร์ เอส บี คือกันอัน
เพราะว่าอั่นของเพิ่นทั้งเบิดนี่ล่ะ
ขับติดกันเลย
สุกโลกนี่ของเพิ่นเบิดอาณาจักร <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแฟนเพจ <laughs> เพิ่นว่าซื้อ
เส้น <laughs> แถมแถมแถมครับมามาเบิงมาเบิงมาเบิง
ซื้องัวแถมตู้อยู่บ่ มาเด้อมาเด้อ
เลือกเลือกเอา
ซื้องัวแล้วแถมตู้พร้อม
ครับครับ
โอ้ยดีคักอีหลีโอ้ยซื้องัวไปเหมือนนี่เป็นหยังเฮานี่ทายแล้วซื้องัวเป็นหยังเฮานี่สิได้ตู้เพิ่นมานำ
ครับ <laughs> ตู้
นะครับก็ถือได้ว่าเป็นความรู้เป็นเทคนิควิธีการเลี้ยงอีก
ครับ
อ่าหม่องหนึ่งอีกแห่งหนึ่งที่มีประโยชน์มีสาระนะครับสำหรับแฟนเพจผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามช่องทางที่บอกไปนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
มื้อนี้จูนช่องจูน ไลฟ์ เด้อก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาร์
ครับผม
เอส บี
ฟาร์ม
Farm and Furniture นะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม ครับผมถูกต้องครับผมขอบคุณครับ
ที่เพิ่นได้อนุเคราะห์นะครับพาพี่พาน้องนำพี่นำน้องเยี่ยมชม
ครับ
ฟาร์มของเพิ่นแล้วก็บอกเทคนิควิธีการเลี้ยงโดยละเอียดพร้อมทั้งเปิดราคาแฟนเพจผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ตามช่องทางที่ได้บอกไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพบกันไปในคลิปต่อไปบ๊ายบายเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคือเก่าแหละครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ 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 ครับผมสวัสดี
Subscribe บ๊ายบายอ่ากดไลค์กดไลค์
ครับผม
โอ้เสี่ยแบกรูปหล่อของเฮาอ้าวใจดีพร้อม